ฉันจำไม่ผิด ตอนมัธยมปลาย ฉันให้เธอลอกการบ้านบ่อยๆ แต่ เธอไม่เคยให้ฉันอธิบายโจทย์เลยสักครั้ง เธอจ้อง ความสัมพันธ์ของเราสองคนอย่างใกล้ชิด ตอนที่คุณอยู่มัธยมปลาย คุณไม่ใช่คนดังหรอกเหรอ คุณจะไม่แอบชอบฉันเหรอ สวีอี้เย่ทำไมเป็นคุณ ทำไมจะเป็นฉันไม่ได้ล่ะ ทำไมเขามองฉันแบบนั้น สวีอี้เย่ ฉันจะถือว่านี่คือ คุณชอบการแสดงของฉันไหม จริงเหรอ ใช่ ไร้สาระจริงๆ ฉันดันฝันแบบนี้ได้ยังไง แถมยังเกี่ยวกับสวีเย่ ยังเหลืออีกหลายชั่วโมงกว่าจะเริ่มไลฟ์ ทำไมคุณถึงมาเร็วขนาดนี้ คงไม่เห็นใช่ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล พี่เซี่ยจือ ในอินเทอร์เน็ตกำลังพูดถึง เรื่องที่พี่จ้างแฟนหนุ่ม แถมยังพูดเกินจริงมาก ตอนนี้จะทำยังไงดี คุณจะไลฟ์สดเมื่อไหร่ ฉันเข้าใจแล้ว ไม่เป็นไร คุณไม่ต้องกังวล พักผ่อนให้เต็มที่ในวันหยุดนะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง พอดีกับที่อยู่กับสวีอี้เย่เป็นชุดคู่รัก แค่ทำให้ดีที่สุด การถ่ายทอดสดคืนนี้ จะถึงจุดไคลแม็กซ์ เหมือนว่า คนที่คุณชอบมีเป้าหมายใหม่แล้ว คุณรู้ไหมว่าเป็นใคร สู่ ป่า คุณว่า เธอจะเลือกคุณ หรือเขา ฉันกำลังจะเป็นรองประธานของบริษัทหลัว สวีอี้เย่ คนที่ใช้หน้าตาหากิน จะเอาอะไรมาเทียบกับฉัน พวกเขาจูบกันแล้ว นายเคยจูบเธอหรือยัง นายมีวิธีอะไร เธอกำลังแสดงอยู่ ทั้งหมดมันคือเรื่องโกหก รอให้ฉันเปิดโปงเธอ แล้วนายค่อยปรากฏตัวในฐานะแฟนตัวจริง ฮีโร่ช่วยสาว เซี่ยจือ ต้องเป็นของฉันเท่านั้น สวีอี้เย่เขาไม่คู่ควร เดี๋ยวจะไลฟ์สด แน่นอนว่าจะมีแฟนคลับ สงสัยพวกเรา ดังนั้น พวกเรามาซ้อมล่วงหน้ากันหน่อย ลองปรับตัวล่วงหน้า เข้าสู่โหมดคู่รัก รอ กางเกงของคุณ อะไร ไม่ชอบเหรอ กับแฟนเก่าพวกนั้น เธอก็เป็นแบบนี้เหรอ ตื่นเต้นขนาดนี้ หรือว่าเธอไม่เคยมาก่อน ฉันแค่ไม่อยาก ไม่อยากอะไร ไม่อยากอยู่กับฉันเหรอ ฉันควรทำยังไงดี แน่นอนว่าทำสิ่งที่คู่รัก ควรทำกัน ดูสิ หูแดงอีกแล้ว สายตาแบบนี้รู้จักไหม เธอทำได้ยังไงถึงเก่งขนาดนี้ กอดฉัน เซี่ยจือ ไม่ใช่ เมื่อ2 วันก่อน ตอนที่เธอจูบฉัน เธอไม่เก่งมากเลยเหรอ แล้วตอนนี้ทำไมเหมือนไม้ท่อนหนึ่ง สวีเย่ต้องให้รุ่นพี่ของเธอ มาสอนเธอไหม รุ่นพี่ แฟนเก่าของเธอมีทั้งหมดกี่คนกันแน่ ฉันเป็นแบบนี้แล้ว เขายังดูซื่อบื้ออยู่เลย แล้วไลฟ์สดทีหลังจะทำยังไงดี สวีเย่เสียจือ หูของเธอแดงแล้วนะ ดูฉันสิ ทำไมใจฉันเต้นเร็วขนาดนี้ วันนี้ซ้อมถึงตรงนี้ก่อน ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า ฉันควรจะพามาทำความรู้จักกับสินค้าก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าต้องขายอะไร เธอจะไม่รู้เลย เธอผลักฉันออกไป ไม่ใช่ เซี่ยจือ มันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว คู่รักปลอมๆ คุณตื่นเต้นอะไร สวีอี้เย่ คุณยังไม่เข้ามาทำงานอีก ถือไว้ นี่ เป็นรุ่นใหม่ของร้านเรา ชุดเดรสหน้าหลัก ตอนถ่ายทอดสดคืนนี้ ถือไว้ใช้เป็น prop อย่าลืมเน้นจุดเด่น ของการออกแบบ เมื่อกี้ตอนจีบฉันก็เก่งไม่ใช่เหรอ แล้วตอนนี้ทำไมเขินแบบนี้ รุ่นนี้ เป็นสินค้าขายดี หมายความว่า สะดุ เข้าใจไหม สวีอี้เย่ทำไมถึงมีปฏิกิริยาแบบนี้ หรือว่าเธอโสดมาตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้สินะ ใครบอกว่าฉันไม่เคยมีแฟน แล้วเธอล่ะ ช่วงหลายปีนี้คงมีแฟนมาไม่น้อยสินะ ฉันน่ะ เป็นนักเล่าความรู้สึกมืออาชีพ เมื่อกี้เหมือนจะเสียเปรียบไปหน่อย สถานการณ์แบบนี้ห้ามแพ้เด็ดขาด สวีอี้เย่ เธอคงไม่ได้ หึงหรอกใช่ไหม เข้าถึงบทบาทเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าฉันไม่เคยคบใครตั้ง7 8 90 คน ฉันจะไปมีประสบการณ์แบบนั้นได้ยังไง เก่งขนาดนั้นได้ยังไงกัน เพราะฉะนั้น พวกเขาเคยเห็นเธอใส่ชุดพวกนี้แล้วเหรอ ใช่แล้ว ตัวนี้ สุดยอดไปเลย แฟนเก่าของฉันชอบชุดนี้มาก ทุกครั้งที่ฉันใส่ชุดนี้ สายตาของเขา ชอบมากๆ ชุดนี้ยิ่งกว่านั้นอีก แฟนเก่าก่อนหน้านั้นของฉันทุกครั้งที่เห็นฉันใส่ชุดนี้ มันควบคุมไม่ได้เลย ทุกครั้งก็เป็นแบบนี้ เริ่มต้นที่ตัวเลขนี้ ถือไว้ พูดจนฉันรู้สึกคอแห้งเลย รอแป๊บนะ เซี่ยจือ เธอเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ ทำไมไม่พูดล่ะ อิจฉาฉันเหรอ ที่เคยมีแฟนมาเยอะขนาดนั้น ตัวเองก็อายุ20กว่า ยังไม่เคยมีแฟนเลย ไม่พอใจเหรอ เปล่านะ สวีอี้เย่ คุณคงไม่ได้จริงจังใช่ไหม เราก็แค่ เป็นความสัมพันธ์แบบจ้างงาน จริงๆแล้วเมื่อกี้ ฉันก็แค่หลอกคุณ ฉันเองก็ไม่เคยมีแฟน แต่พอหมดสัญญา ฉันก็ต้องมีแฟนสัก7-8 คน ฉันต้องเข้าใจประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของฉันให้ลึกซึ้ง ให้ละเอียดถี่ถ้วน สวีเย่ คุณได้ยินที่ฉันพูดไหม หลอกฉันมันสนุกมากใช่ไหม นิดหน่อย แต่ไม่มาก เซี่ยจือ ขอโทษนะ ตอนเรียนหนังสือ พวกเธอมักจะพูดว่าไฟที่จมูกของคุณเซ็กซี่มาก พวกเธอแอบพูดกันว่าอยากจะสัมผัสดู แล้วตอนนี้คุณได้สัมผัสแล้ว รู้สึกยังไง เขากำลังยั่วยวนฉันอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขาชอบฉัน ฉันนึกขึ้นมาได้ทันที ไลฟ์สดกำลังจะเริ่มแล้ว ฉันต้องไปเตรียมตัวสักหน่อย กิจกรรมจำกัดเวลาที่คาเฟ่จบลงแล้ว เซี่ยจือ ฉันรอโอกาสนี้มานานมากแล้ว ฉันจะค่อยๆ เข้าไปในใจของเธอ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามค่ำคืน เรื่องที่แฟนหนุ่มโพสต์ทำให้ทุกคนเป็นห่วง แต่ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง จะต้องให้คำตอบกับที่รักของฉัน อย่างแน่นอน ผู้ชายคนนั้นเป็นพนักงานร้านกาแฟ เธอจ้างมาเป็นนักแสดงชั่วคราว เธอไม่มีแฟน จีจี เธอยอมขายชุดชั้นในอารมณ์ แต่ไม่ยอมอยู่กับฉัน เขามีดีอะไร คนจนที่ขายหน้าตา ก็คือตอนนี้ ในเมื่อทุกคนสนใจฉันขนาดนี้ เรื่องความรัก เราก็ไม่ควรปิดบังกันอีกต่อไป สิ่งที่คนพูดในคอมเมนต์ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ พวกที่ชอบสร้างกระแส มีเยอะไปหมด คำพูดที่เกินไป ทำเป็นมองไม่เห็นก็พอ มองแค่ฉันก็พอ มาเถอะ กับเพื่อนสาวของฉัน ทักทายหน่อยสิ สวัสดีทุกคน ฉันเป็นผู้ติดตามของเซี่ยจือ สวีเย่ มือของเธอจับกลับไปแล้ว สิ่งที่คุณพูดเป็นความจริง พวกเขาก็เป็นจริง สวีอี้เย่ เป็นคุณจริงๆ คุณมีสิทธิ์อะไร ฉันจะดูว่าพวกคุณแสดงไปถึงเมื่อไหร่ เซี่ยจือโกหกอยู่แล้ว ในเมื่อผู้ชายเลวและผู้หญิงชั่วอยู่ที่นี่แล้ว งั้นฉันก็จะพูดตรงๆเลย คนเลวอย่างเฉินเว่ยหลิน ถ้าเธออยากได้ ก็เอาไปเลย ฉันยังต้องขอบคุณพวกเธอด้วย ที่ทำให้ฉันไม่ต้องเจอเขา ตั้งแต่ฉันอยู่มัธยมปลายก็สนใจเธอมาก ยังสามารถเพิ่มรายละเอียดได้อีก ได้สิ ปลอมๆ เพื่อนสมัยมัธยมไม่รู้เลย ทำไมถึงชอบเธอล่ะ ไม่มีฉากนี้นะ หัวทื่อ รีบหาข้ออ้าง เทพบุตรของโรงเรียนมัธยม ทำไมเขาถึงแอบชอบฉัน เทพบุตรของโรงเรียนมัธยม ทำไมเขาถึงแอบชอบฉันล่ะ เป็นช่วงเวลา คงไม่มีสมาธิที่จะสนใจฉันหรอก เจียเจีย สวีเย่จนขนาดนั้น ฉันต่างหากที่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของเธอ เฉินเว่ยหลิน จีนมีอาวุธตั้งเยอะ แต่เธอกลับเลือกที่จะเรียนสร้าง เจียเจีย หมายความว่าไง ให้หน้าเธอแล้ว รีบอะไรนัก พรุ่งนี้ก็งานเลี้ยงรุ่นแล้ว จือจือ ฉันจะทำให้เธอรู้ ฉันกับสวีอี้เย่ ใครกันแน่ที่เหมาะสมกับเธอจริงๆ หยวนใต้ คุณสวีอี้เย่ การถ่ายทอดสดจบแล้ว ไม่คาดคิดเลย ผลการถ่ายทอดสดวันนี้ ดีเกินคาด สวีอี้เหย่คุณเก่งจริงๆ ค่าจ้างรายชั่วโมง 220 มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว เขาทำไปเพราะเงินอย่างเดียวเหรอ หรือว่าเขาแสดงเก่งเกินไป สวีอี้เหย่คุณตัดต่อวิดีโอเป็นไหม เป็นสิ มีอะไรเหรอ ผู้ช่วยของฉันลาพักร้อนอยู่ตอนนี้ ดังนั้นฉันต้องการ คนที่มีทักษะในการตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อวิดีโอ จะส่งผลกระทบต่องานที่ร้านกาแฟของฉัน ฉันต้องเดินทางไปกลับทุกวัน ใช้เวลา 5 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จ เดินทาง 5 ชั่วโมง ตัดตัวเลือกหมู่บ้านวิลล่าออกไป ก็เหลือแค่หมู่บ้านชานเมืองแล้ว ชีวิตของสวีอี้เหย่ลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ มามา ตามฉันมา มามา ห้องนอนเล็กให้เธออยู่ แถมยังไม่คิดค่าเช่าด้วย เป็นไงบ้าง พรุ่งนี้ฉันจะย้ายเข้ามาอยู่แล้วนะ เร็วขนาดนี้เลยเหรอ อยากขนาดนั้นเลยเหรอ รีบเจอฉันขนาดนั้นเลยเหรอ ฉัน เพื่อนร่วมห้องเสียงดังเกินไป น่ารำคาญ ที่แท้เป็นฉันเอง ที่คิดไปเองฝ่ายเดียว เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ทำไมถึงเป็นเธอล่ะ แล้วเธอคิดว่าเป็นใครล่ะ